อืม ที่โรยอยู่นี่มีพริก พริกผงนะพี่น้องแล้วก็เป็นเอ่อ เครื่องมันครับพวกกระเทียมเจียวกับผักชีจีนนะพี่น้อง เป็นเครื่องของมันนั่นล่ะอุ้ยเบิ่งไปหยังครับพุ่นล่ะแข็งๆเน้นๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ มาครับพี่น้องมาแซ่บๆทั้งมันครับมื้อนี้มื้อนี้ได้ขนมจีนถาดใหญ่ๆเบิ่มๆมาสู่พี่สู่น้องกินครับ แต่เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเด้พี่น้องป๊าดเอาแบบอืมแน่นๆเลยครับ เครื่องแน่นๆแข็งๆนัวๆนะครับผมเอามาเทใส่ทั้งหน้าเลยครับ นี่ครับพี่น้องป๊าดแข็งๆเลยนะครับ เอาใส่เข้าไปเลยครับผม อืม ที่โรยอยู่นี่มีพริก พริกผงนะพี่น้องแล้วก็เป็นเอ่อ เครื่องมันครับพวกกระเทียมเจียวกับผักชีจีนนะพี่น้อง เป็นเครื่องของมันนั่นล่ะอุ้ยเบิ่งไปหยังครับพุ่นล่ะแข็งๆเน้นๆนะครับ นี่ ค่าขนาดครับผมแก้มกับผักสดครับพี่น้องผักสดเขามีเป็นแตงแล้วก็เป็นอ่าหัวปีครับหัวปีซอยครับเข้ากันดีขนาดนะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วงอก แล้วก็เป็นผักบุ้งลวกครับผมแล้วก็มีเป็นมะระมะระจีนนะครับกะหล่ำปีทั้งนี้ครับ ขาดบ่ได้ครับพี่น้องนี่ครับ ได้หางมานำครับหางหมูครับผมอบโอ่งกรอบๆครับ ป๊าดพี่น้องครับของมักเลยเดะครับนี่เนี่ย กรอบๆครับอืม แล้วอันที่มันขาดกันกับตัวนี้บ่ได้นะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้มบักขามเด็ดมากครับผม อืม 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 พี่น้องครับ อันนี้เลือดเด้ครับเนี่ย ใส่เลือดใส่ตีนไก่นะครับ ป๊าดแข็งๆเลยครับนะ แล้วก็เป็นกระดูกหมูอ่อนครับ อืม หอม อืม ขนมจีนทั้งหลังนะครับมาได้ครับมามามาแซ่บๆนำกันครับบ่เว้าหลายยายห่างครับมา อืมขออนุญาตนะครับเด้อ แซ่บๆทั้งมันครับ อืม คักแท้เนาะ มะระลวกครับ อืม กับหาง อื้อหือ จั่งซี้ล่ะจั่งสะใจ อื้อหือ คักแท้ ขอเอาเส้นก่อนครับ อืม เนี่ย ครับปี อืมหอม อืม เลือดครับ แซ่บ อืม ซี่โครงหมู ต้องฮ้องครับบ่ฮ้องบ่ได้แล้วย่อย หืม แซ่บ หนังนี่ก็กรอบกรอบเด้ครับ อืม อืม ขออนุญาตนะครับเด้อเฮ้ยคักขนาด สาวใส่ ผักบุ้งก็มีเด้อพี่น้องครับ บ้า โดนๆเทื่อครับขนมจีนน้ำเงี้ยว ส่วนมากมันจะใส่ขนมจีนน้ำยานะ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งครับ ดอกงิ้วอะพี่น้อง อืม ตีนไก่กับเปื่อยดีดีเหรอครับ หืม เน้นขนาด อืม มันมันกับสุดยอดนะครับเนาะ ป๊าด อืม อืม สุดยอด อันนี้ก็แซ่บ อืม ข้าวปุ้นน้ำมันครึ่งกิโลใส่หมดเลยครับ ยามหิวจั่งซี้แหละครับพี่น้องเอ้ย อืม เสียงกรอบ โอ้เน้นๆเลยนี่ อืม อืม ฟินมากครับผมอืม อืม บอกเลยคำเดียว มัน ดอกงิ้ว อืม หอมครับรสชาติมันโดนๆเทื่อนะพี่น้องเนาะแต่ก็แซ่บแซ่บของเพิ่นนะครับ อืม มื้อนี้เก็บบ่เรียบปานใดเด้อครับพี่น้องยามหิวครับใส่เอาใส่เอาครับอืม เดี๋ยวผักครับ เดี๋ยวถั่วงอกครับ กะหล่ำปลีกับผักผักบุ้งลวกครับอืมอยู่จังมั่งบัดนี้ครับ แซ่บ เบิ่งแล้วก็จัดเด้อครับพี่น้องแซ่บๆครับผมอืมเข้าท่าครับคิดอยากบ่มันคิดอยากมันก็จัดเลยครับไปตามหาจนได้ครับผม ร้านไปกินประจำล่ะครับ เพิ่นขายขนมจีนแล้วขายน้ำเงี้ยวพร้อมนะครับนะ พวกแกงเขียวหวานหมู่นี้ล่ะครับอืมเข้าท่าของเพิ่นอยู่แซ่บครับบ่เคยกินจักเที่ยนะครับไอ้ร้านนี้ครับ โดนๆเที่ยหนึ่งมื้อนี้ก็เลยลองน้ำเงี้ยวเบิ่งแต่ง พวกกะทงกะทิน้ำยาป่าเพิ่นแซ่บๆเด้ครับพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งแล้วฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับเบิ่งแล้วก็จัดครับสิได้แซ่บๆครับมื้อนี้วันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ